ครับก็ทักทายแฟนเพจนะครับ หวยเด็ดหวยดังเลขวิ่งนะครับ ของเฮียจ๊อบครับ วันนี้พบกันเช่นเคยครับ วันที่ 1 กันยายน 2564 นะครับ วันนี้เราก็มาจุดขอหวยที่ปู่สุขย่าศรี อำเภอโลงนกทาเช่นเดิมครับ งวดนี้เป็นงวดที่ 4 นะครับ คือว่าปู่สุขย่าศรีให้หวยมา 3 รอบติด เข้าทุกงวดนะครับ งวดนี้ เป็นงวดที่ 5 ครับ เรามาดูกันว่าปู่จะให้เลขอะไรวันนี้ ทำการจุดไปแล้วนะครับ บังลมนิดๆโอ้โหเลข 7 มานะครับ เลข 7 นี่เป็นเลข น่าจะอั้นนะครับ จะมาดูกันอีก 2 ตัวจะออกอะไรนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เพจของเราด้วยนะครับ ท่านจะมีโชคมีลาภ ในวันนี้ครับวันที่ 1 ทุกคนจับจ้องกันนะครับ วันที่ 1 ครับ จะรวยจะจนก็ เป็นวันนี้แหละครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ไว้หน้าเฟซของท่านนะครับ จะมีโชคมีชัยนะครับ โชคหมานลาภ มานะครับทำงาน ก็ทำมาค้าขึ้นว่างั้นนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับ บอกไว้ก่อนว่า สุดยอดนะครับ นี่เป็น งวดที่ 5 นะครับ เลขแรกก็เป็นเลข 7 นะครับ นี่นะครับให้ดูป้ายนะครับ ศาลปู่สุขย่าศรีนะครับ อำเภอ เลิงนกทาครับ เพิ่งมา 1 ตัวนะครับ
743
เป็นเลข 7 นะครับ เป็นเลขเดียวกันกับ เม็ดเถาข่อยบอนะครับ 743พันว่า เพิ่งได้เลข 7 ตัวเดียวนะครับ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ มัน 2 นาทีกว่าแล้ว เดี๋ยวจะพิมพ์ให้นะครับ ว่าเลขที่ได้คือเลขอะไรบ้าง